สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
ขาว-แดงครับ
ปิดขาว-แดง
ครับ
จอดในที่ห้ามจอดแล้วครับ
ครับ
งั้นพี่ก็เขียนมาเลยครับใบสั่ง
เขียนอยู่แล้วครับ
เขียนมาเลยครับพี่
เขียนครับเขียน
เขียนมาครับ
ครับทำผิดก็เขียน
พี่ทำอะไรอ่ะ
ล็อกล้อครับ
ล็อกทำไมอ่ะ
ทำผิดก็ล็อกเลยครับ
ล็อกทำไม
มันผิด
ผิดอะไรครับ
ผิด ขาว-แดงครับ
ปิดขาว-แดง
ครับ
จอดในที่ห้ามจอดแล้วครับ
ครับ
งั้นพี่ก็เขียนมาเลยครับใบสั่ง
เขียนอยู่แล้วครับ
เขียนมาเลยครับพี่
เขียนครับเขียน
เขียนมาครับ
ครับทำผิดก็เขียนครับ
ครับ เขียนมาเลยครับ
ครับทำผิดก็เขียนครับ
ครับ พี่เขียนไปเลย อันนั้นไม่ใช่รถผมผมไปละ
ได้ครับ
<laughs> พี่ทำอะไรอ่ะ
ล็อกล้อครับ
ล็อกทำไมอ่ะ
ทำผิดก็ล็อกเลยครับ
ล็อกทำไม
มันผิด
ผิดอะไรครับ
ผิด ขาว-แดงครับ
ปิดขาว-แดง
ครับ
จอดในที่ห้ามจอดแล้วครับ
ครับ
งั้นพี่ก็เขียนมาเลยครับใบสั่ง
เขียนอยู่แล้วครับ
เขียนมาเลยครับพี่
เขียนครับเขียน
เขียนมาครับ
ครับทำผิดก็เขียนครับ
ครับ เขียนมาเลยครับ
ครับทำผิดก็เขียนครับ
ครับ พี่เขียนไปเลย อันนั้นไม่ใช่รถผมผมไปละ
ได้ครับ
<laughs> พี่ทำอะไรอ่ะ
ล็อกล้อครับ
ล็อกทำไมอ่ะ
ทำผิดก็ล็อกเลยครับ
ล็อกทำไม
มันผิด
ผิดอะไรครับ
ผิด ขาว-แดงครับ
ปิดขาว-แดง
ครับ
จอดในที่ห้ามจอดแล้วครับ
ครับ
งั้นพี่ก็เขียนมาเลยครับใบสั่ง
เขียนอยู่แล้วครับ
เขียนมาเลยครับพี่
เขียนครับเขียน
เขียนมาครับ
ครับทำผิดก็เขียนครับ
ครับ เขียนมาเลยครับ
ครับทำผิดก็เขียนครับ
ครับ พี่เขียนไปเลย อันนั้นไม่ใช่รถผมผมไปละ
ได้ครับ
<laughs>